ตัวนี้ใครอยากจะได้ท่านในตีเบอร์ด้วยครับพี่น้องครับ ไอ้ตัวนี้เขาเป็นลูกพ่อได้ครับคุณจอยครับ
เป็นลูก CY096 ค่ะ
เป็นลูก CY096 ตัวนี้ย่างสวยเลยด้วยครับพี่น้องครับ CY096
เป็นลูกอันดามันค่ะ
ตัวนี้กับลูกอันดามันนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากได้ตัวนี้กับแดงดีทั้งตัวคือกันนะครับลูกอันดามัน ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมือนี้บุญชูกะสิพาเบิงงัวจากพลอยใสฟาร์มนะครับคลิปนี้ก็เป็นงัว น่าจะ F1 ล้วนๆนะครับพี่น้องเด้อมีมาใหม่ให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมในหลายเลยครับพี่น้องครับเอา ราคากะสำหรับเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องครับอยู่นี่ พิกัดของพลอยใสฟาร์มนะครับกะอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเอามีแดงๆมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมสนใจตัวไหนนะครับพี่น้องครับกะเบิ้งแล้วกะสามารถเข้ามาเบิ้งตัวจริงได้ อีกนะครับพี่น้องมาได้ทุกมือนะครับเด้อ กะพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คลิปนี้มียักตัวครับจอย
มี
8
8ตัวค่ะ
1 8ตัวนะครับพี่น้อง
จ้ะ
มีอยู่ไอ้20,000กว่ากับมีนะครับพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาใจฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ
063-734-2326 ค่ะ
ครับเอา
แล้วก็มี Facebook ก็เป็นพลอยใสฟาร์มค่ะ
ครับ
แล้วก็ไลน์กับเบอร์นี่แหละค่ะ
ครับ งัวอยู่นี่ก็ฉีดวัคซีนให้ทุกตัวแล้วเนาะ
ค่ะ เป็นวัคซีน lumpy ปากเท้าเปื่อยแล้วก็บำรุงพยาธิค่ะ
นี่นะครับผู้ใดใครอยากจะได้มาเอาพี่น้องส่งฟรีให้ภาคอีสานนะครับเนาะ
เฮ็ดให้เรียบร้อย จ้ะ
อาจจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เอาตัวแดงๆก่อนค่ะ
เอาตัวแดงตัวนี้นะครับ
จ้ะ
ตัวนี้แดงคักๆนะครับพี่น้องครับเป็นหน้าแดงทั้งตัวเลยหมายเลข400นะครับ F1 เอาไอ้ตัวนี้เป็นลูกของไอ้พ่อตัวใดครับใจครับ
ตัวนี้เป็นลูก CY096 ค่ะ
ลูก CY096 น้องเขาจักเดือนละครับตัว
ได้8 เดือนค่ะ
นี้ได้8 เดือนนะครับพี่น้องครับแดงดีคักตะไนเลยตัวนี้อายุ8 เดือนส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ไอประมาณ125บวกค่ะ
ประมาณ125บวกนะครับพี่น้องเด้อนี่เบื้องมุมนี่นะครับเนาะเบื้องรูปร่างหน้าตานะครับ125บวกนี่ แดงย่างคักเลยกับตัวนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ โหสันๆเบื้องห้องหลังแผ่นหลังนี่แตกดีเลยนะครับเด้อเดี๋ยวมาเบื้องตัวนี้ว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องครับ มันช่วยจะ ถามให้เบื้องนะครับตัวนี้จอยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ค่ะตัวนี้ราคาปกติก็อยู่49,000ค่ะแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ลดเหลือ45,000แล้วก็พร้อมส่งภาคอีสานค่ะ
ครับ 45,000กับต่อรองได้อีกเนาะ
ค่ะกะถ้าบ่ไกลกะต่อรองได้อีกค่ะ
ก็ 45,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อเดี๋ยวให้เบิ่งทายอย่างนะครับตำหนิบ่มีนะครับเด้อมีตำหนิตัวไหนสิบอกนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ นะครับเด้อแดงดีทั้งตัวเลยนะครับเนาะหัวเครื่องดำ โบดดีพร้อมนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อตัวแรกนะครับเห็นชัดบ่พี่น้อง นี่ ตามนี้บ่มีหางกะดำปิดดีอยู่นะครับพี่น้องครับเอาตัวแรกตัวที่2จอยตัวไหนครับ
ค่ะเอาตัวค่ะ
ตัวที่2นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมช่วยสิพาเบิ้ง ตัวนี้นะครับเด้อ
ค่ะตัวนี้บ่ได้ตีเบอร์ค่ะนอกจากลูกค้าสิอยากได้ F1 จังซี่นะคะก็จังสิตีเบอร์ให้
ครับ
จ้ะ
นี่นะครับเด้อตัวนี้ใครอยากจะได้ท่านตีเบอร์เด้อครับพี่น้องครับ ไอตัวนี้ครับลูกพ่อได้ครับจอยครับ
เป็นลูก CY096 ค่ะ
เป็นลูก CY096 ตัวนี้ย่างสวยเลยเด้อครับพี่น้องครับ CY096 น้องเขาจักเดือนละครับ
ตัวนี้ได้ปีหนึ่งพอดีค่ะ
อายุปีหนึ่งพอดีเด้อครับพี่น้องครับ ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
130บวกค่ะ
130บวกเด้อครับพี่น้องครับเอาหนังหนาๆเลยลูก CY ตัวนี้นะครับพี่น้องครับนี่เบิ้ง หน้าตานะครับเบิ้งไกลๆเลย ตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตอนนี้เหลือ 59,000 บาทค่ะจาก 65,000
ตัวนี้59,000เด้อครับพี่น้องครับ59,000เอาใครอยากได้ลูก CY เด้อครับพี่น้องครับนี่เนื้อหนังย่างหนาเลยตัวนี้
ถ้าผู้ใดอยากได้ F ก็ตี
ยู
F ให้ฟรีค่ะ
นี่นะครับเด้อ นี่นะครับใครอยากจะได้เอฟกับตีให้นะครับพี่น้องครับ เอาโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่โคนหางยางใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ นี่โคนหางใหญ่ๆเลยนะครับ สีข้างนี้ก็ บ่แป้วบ่ดังเด้อครับพี่น้องครับ นี่ พี่น้องเห็นบ่ นะครับ สีก็คือกันแหละพี่น้องครับก็ข้างนี้เนาะ นี่เด้อสวยๆงามๆเลยนะครับพี่น้อง59,000ตัวเนาะจอยเนาะ
ค่ะ
59,000ครับผม นี่เด้อ นี่นะครับเบิ้ง นี่แผ่นหลังยางใหญ่เลยพี่น้องครับ มาเลือกมาชมได้นะครับเนาะ ตัวยางไงนะครับ2ตัวแล้วพี่น้องครับตัวที่3เอาตัวไหนครับผม
ค่ะเป็นเบอร์399ค่ะ
ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้399นี่ก็ แดงดีลึกๆขึ้นกันนะครับตัวนี้ลูกของพ่อตัวไหนครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูก CY096 ค่ะ
ลูก CY096 ด้วยครับพี่น้องเด้อ
ค่ะจะเข้า8 เดือนค่ะตัวนี้
จะเข้า8 เดือนแล้วนะครับส้นสูงตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ125ค่ะ
ประมาณ125เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ก็แดงดีทั้งตัวเลยลูก CY คือกันนะครับเนาะ นี่เด้อรูปร่างครับพี่น้องครับ สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง125ค่ะ
125ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 45,000 ค่ะตัวนี้ก็ลดจาก
ตัวนี้
49,000
45,000นะครับพี่น้องครับปกติ 49,000นะครับใส่นี่ นี่เด้อ นี่รูปร่างหน้าตาเห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเอามาเลือกมาชมเอาได้นะครับเด้อนี่ เบื้องใกล้ๆนี่แหละครับผมเบื้อง แผ่นหลังนะครับพี่น้องครับ มาหามาเลือกเอาพี่น้องครับใครอยากจะได้งัว F1 นะครับเนาะ นี่อยู่ที่ พลอยใสฟาร์มนะครับตำหนิบ่มีนะพี่น้องเด้อ นี่เบื้องโคนหางนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ มุมนี้อาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่สีคือกันนั่นแหละครับ ตัวต่อไปครับผม3ตัวแล้วพี่น้องครับ ตัวต่อไป
เอาตัวนี้ก็ได้จ้ะ
ตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาย้อนมา
401
401นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ หมายเลข401ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกอันดามันค่ะ
ตัวนี้กับลูกอันดามันนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากได้ตัวนี้กับแดงดีทั้งตัวคือกันนะครับลูกอันดามัน จักเดือนละครับผม
ได้9 เดือนกว่าค่ะจะเข้า10 เดือน
อายุ 9 เดือนกว่าส้นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
130บวกค่ะ
130บวกนะครับลูกอันดามันตัวลึกๆเลยพี่น้องตัวนี้เอาตัวนี้เท่าไหร่ครับใจ
ตัวนี้เปิดไว้49,000 บาทค่ะ
ตัวนี้49,000ค่อนข้างจะที่จะตัวใหญ่แล้วก็ตัวหนาตัวลึกดีนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งอีกขาหนึ่งหมายเลข401นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่ผู้สิพาเบิ่ง นี่นะครับเด้อ นี่ นี่นะครับ401ครับพี่น้องครั้งนี้ก็แดงดีคือกันครับผม ใกล้ก็มาเลือกเอาครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับนี่เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่ ดูด้านข้างด้านนี้เดี๋ยวมันทุสิพาเบื้องทางนี้นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับเด้อเบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ แต่ทุสิพาเบื้องอีกข้างหนึ่งนะครับ ได้ละ ได้ละพี่น้อง ก็สามารถมาเบิ่งตัวจริงหน้าคอกอีกที่นึงได้นะครับเด้อพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปตัวไหนครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับนี่397นะครับพี่น้องครับ
397เป็นลูก DB ค่ะ
เป็นลูก DB อันดามันนะครับพี่น้อง
จ้ะอันดามัน
ลูก DB 1/201นะครับนี่เบิ้งเบิ้งหน้าตาครับพี่น้องครับ หูสั่นๆนี่แหละน้องเขาจักเดือนนะครับตัวนี้
ได้8 เดือนกว่าค่ะ
ได้8 เดือนกว่านะครับพี่น้องครับ8 เดือนกว่า สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ128ค่ะ
สูงประมาณ128นะครับพี่น้องครับเอา ตัวนี้อยากได้มาเลือกเอาชมเอาจังตัวนี้ใส่นี่อยู่เท่าไหร่ครับ
เหลือ 39,000 บาทค่ะ
39,000นะครับพี่น้องครับนี่เบื้องรูปร่างหน้าตาด้านข้างอีกที่หนึ่งผู้ใดเห็นแล้วมักราคาอยากได้แต่ว่าเห็นบ่ชัดกะพี่น้องสามารถมาเบื้องตัวจริงอยู่หน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ มาเบื้องหน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับเบื้องการเดินการย่างก้าวขากะ บ่มีตำหนินะครับผมประเภทนมนี่บ่มีติ่งนะครับพี่น้อง เอา มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ เดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ่งทางหางทางท้ายครับผม นี่แหละ เอา 39,000 ตัวน้อยจอยนะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
39,000 นะครับเด้อ นี่ เอา อยากได้ตัวนี้ มาเอาครับพี่น้องครับ นี่เด้อ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับ ตัวนี้ 39,000 ตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้ 49,000 ค่ะ
ตัวนี้ 49,000 นะครับ ตัวดึกๆ เลยพี่น้องครับ เลือกเอานะครับเนาะ ตัวต่อไปครับผม
ค่ะ เบอร์ 390
ต่อไปเบอร์ 390 ตัวนี้ก็สวยคือกันครับพี่น้อง ลำตัวตรงๆ ยาวๆ หลังแตกๆ เลยนะครับ อันนี้ลูกพ่อใดครับจอย
ตัวนี้ลูกเจมส์บอนด์ค่ะ
ลูกเจมส์บอนด์นะครับ จักเดือนละครับ
ได้ปีหนึ่งค่ะ
1 ปี ส่วนสูงก็สิ
ประมาณ 135 บวกจ้ะ
35 ได้เด้อครับพี่น้องครับ ยังต่ำเลยตัวนี้เนาะ นี่อยากได้ตัวนี้ ตัวนี้เนื้อหนังนี่มาเริ่มมาหลายเลยเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
49,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 49 เด้อครับพี่น้องครับ 49,000 นะครับเนาะ 49,000 นะครับเด้อ เห็นชัดบ่พี่น้อง 49,000 นะครับ นี่เบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่เบิ่งด้านข้างนี่นะครับเด้อ รูปร่างดีนะครับเนาะ 49,000 ตัวนี้นะครับ 49,000 ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ มาเลือกมาชมเอาครับผม ตัวต่อไปครับผม จะออกเป็นตัวนวลๆ นะครับพี่น้องครับ แดงนวล ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้
หมายเลขใด เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวหนูเบิ่งหมายเลขก่อน
เดี๋ยวได้เบิ่งหมายเลขกันพี่น้อง ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวนี้ 130 กว่า 135 น่าจะได้เด้อครับตัวนี้
ตัวนี้ 398 จ้ะ
ตัวนี้หมายเลข 398 เด้อครับพี่น้อง 398 ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกเจมส์บอนด์ค่ะ
ลูกเจมส์บอนด์ 007 นะครับเด้อ 398
ได้ 13 เดือน
อายุปีก็อีกเดือนหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้จอยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
39,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 39,000 นะครับพี่น้อง เอา 39,000 ก็มีให้เลือกหลายอยู่แล้วครับ
ค่ะ ลดได้ค่ะ
ต่อรองได้อีกนะครับเด้อ 39,000 ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับเนาะ นี่เบิ่งเอาไกลๆ นะครับ นี่ 39,000 นี่นะครับเด้อ 39,000 ครับผม นี่เด้อ สวยงามพี่น้องครับ 39,000 มาเลือกมาชมอีกที่หนึ่ง ตำหนิบ่มีหรอกครับผม ตัวต่อไปครับผม ต่อไปก็สิเป็นสายสีดำๆ จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นโล้นธรรมชาติ ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก SK520 ค่ะ
ลูก SK520 นะครับพี่น้องครับ กะจักเดือนแล้วครับตัวนี้ครับ
ได้จะเข้า 9 เดือนค่ะ
อายุจะเข้า 9 เดือนนะครับเด้อพี่น้อง ลำตัวยาวๆ ตัวนี้ตัวเต็มตัวแขนดีอยู่ สูงร้อยเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ 128 ค่ะ
ประมาณ 128 นะครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดมักสีกาแฟสีบักตาลแบบนี้นะครับ ตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
29,000 บาทค่ะ
ตัวนี้บ่ถึง 30,000 ซ้ำครับพี่น้อง 29,000 นะครับเนาะ นี่เป็นโล้นธรรมชาตินะครับเด้อ นี่มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับ พี่น้อง มีให้ชมหลากหลายอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ 29,000 นะครับ เครื่องดำนะพี่น้องเด้อ นี่แหละ บดดำสนิทเลยนะครับเนาะ นี่หางดำๆ เปิดเลยนะครับ ตำหนิไม่มีนะครับ นี่แหละ 29,000 ครับผม นี่เด้อ ขีบลิบนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวเบิ่งที่เด็ดตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ตัวนี้ย่างสวยเลยนะครับเด้อ ตัวนี้ย่างสวยนะครับนะ นี่อยากได้มาเลยอยู่ที่พลอยใสฟาร์มครับผม เอา มื้อนี้จอยก็มีให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ